สวัสดีค่ะเดี๋ยวยายแมวแกงขี้เดนะคะเคยปลา ล่านเอามาให้ เดี๋ยวยายแมวเอาไปต้มนะคะ เอาไปต้มเรามากรอง นี่ปลาทูนะคะเดี๋ยวยายแมวเอาไปย่าง3ตัว ไล่แล้วนะคะเดี๋ยวเราเอามากรองกันก่อนนะคะ หอมนะคะหอมหอม เดี๋ยวยายแมวกรองก่อนนะคะแป๊บ เอากรองเสร็จแล้วใส่เครื่องนะเครื่องแกง เติมเกยนิดนะคะเกย เอานี่ปักได้แก่นี่นะคะยายแมวไปเก็บบ้านหน้าเศร้ามาเดี๋ยว ตัวลูกเกลือปวงลูกเกลือ นี่ปลาก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวตำปลาแป๊บนึง เอาปลาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ใส่หลุงนาวเป็นเมื่อยนะคะ ปลาล้านยางไม่สุก เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เดือดแต่อย่ามาใส่ปักใส่ปลาใส่เบกรูดนะคะ ปักก็มีหน่อย ผักก็มีน้อยนะคะ เดี๋ยวแม่ใส่หัวมันก่อนนะคะ ผักมีแก่นี่ก็เอาแก่นี่ เดี๋ยวแมวใส่ปักเลยนะคะ ปักสมลง ไปเก็บเอามาหนาเศร้าข้างใน เดี๋ยวเดือดเดี๋ยวแมวใส่ปลาเลยนะคะ ยายแมวแต่รอน้ำนะคะยายแมวจบน้ำ ปลาไม่ค่อยจบ ล่าหน่อไม้ปลอมลูกโตจ้ามควักกัน โตด้านแต่ว่าเม็ดเม็ดเนี่ยอุ้ยแม่ งาม เอาเดือดแล้วนะคะยายแมวใส่ปลาเลย3 ตัวก็เยอะนะคะปลาตู ยางเองก็ว่านเลือไปแล้วอีก ไม่กูดนะคะ เดี๋ยวเดือดกะ เรียบร้อย บ้านยายแมวมันก็ไม่ก่อโจปักกันออกจากยายแมวคนเดียว เต็มหม้อนะ อ้อมทำบาน8 บาน เดี๋ยวเดือดไก่แมวปรุงเลยนะคะแป๊บหนึ่ง เอาเดือดแล้วนะคะยายแมวใส่ชูรสสักนิดนะคะ ไม่ใส่ไม่ร่อย เสร็จแล้วนะคะยายแมวปิดแก๊ส โอ้ไก่กินข้าวแกงขี้เดวัวแกงน้ำเกยมาได้เลยนะคะ ปิดแก๊สนะคะ ลูกโตก็มีวันนี้ อ๋อเสร็จแล้วนะคะ แกงน้ำเกยนะคะวัวแกงขี้เด ลองแล่ลูกโตอย่างแมวตาควักควักเม็ดเม็ด รามควักเนี่ยก็ตูด ร้านเบาเอามาให้เดี๋ยวยายแมวก็เลยจัดแกงไปเรื่อยเลย เคยปลาสามก้อนนะคะสามเบื่อสามปัน ลูกโตสามควัก ปลามีอยู่แล้วก็ยายแมวจัด